สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับมาดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้จะออกทุกวันทุกวันครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับจับเลขไหนก็ขอให้มาเด้งๆบนล่างบนล่างเลยนะครับเฮงๆเฮงๆนะครับพูดง่ายๆว่าดวงดีโชคดีเฮงๆนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ ก็มาชมกันได้เลยเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับเข้าอยู่เนาะ อ่า วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนครึ่งสองยามครึ่งทุกคืนทุกคืนนะครับ เด่นสอง สาม สี่นะครับเลขต่ำนะเน้นที่สองกับสามฟันธงที่สามนะ สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสามนะครับ ตัวรองสามเก้าเก้าสามนะ ถ้าสองมาก็สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสองนะครับ ถ้าตัวรองมาสี่มาก็สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะครับส่วนตัววินนะครับสองหกเจ็ดแปดห้าสามสี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูใกล้ๆที่คราวนี้ ใกล้ๆก็ได้แค่นี้นะ คราวนี้นะครับ อย่าง ทั้งเป็นหวัดด้วยทั้งใครทำกับข้าวก็ไม่รู้ผัดผัดเพิดเพิด อืม อ่า นี่นะครับเด่นนะเด่นจะอยู่ส่วนหน้านะ เด่นจะอยู่ส่วนหน้านะครับประมาณนี้ ขออภัยนะครับขออภัย เออ เป็นหวัด เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้ารู้สึกตัวแต่เช้า ตีหนึ่งกว่าๆหลังจากนั้นนอนนอนไม่หลับเลย ไปหลับอีกทีตีสี่ ตีตีสี่คนแก่เนาะ คนแก่รู้แล้วล่ะคนแก่คราวนี้เป็นยังไง มันจะเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลยนะ ฮอร์โมนอะไรเราก็เปลี่ยนหมดเปลี่ยนเคยตื่น ไม่เคยตื่นเช้าก็ตื่นเช้า อะไรเงี้ย ก็ดีที่อายุยืนยาวมาถึงขนาดนี้แล้วช่างมันเถอะอ่าทนทนไป อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าจากไปนะครับ รูดสามกับสองนะอ่าจดทันไหมเนี่ยทันอยู่หรอกนะ จดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอไว้หรือไม่ก็ดูอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆๆนะ ในทางก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ